ชมที่ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมว่าตรงนี้ก็คนมาปฏิบัติธรรมหรืออาจเจอเรื่องเล่าประวัติความเป็นมาหลายอย่างนะเอาวันนี้ผมจะให้
ใช่ ครับ
พี่ตีนะจะได้บอกสถานที่ว่าที่ตรงนี้เป็นยังไงความเป็นมายังไงนะเดี๋ยวไปติดต่อ ไปดูบริเวณที่ได้เห็นบรรยากาศสดๆที่ผมได้บันทึกกล้อง ทางช่อง Channel ชีวิตจริงวันนี้ผมก็ได้มากางเต็นท์นอนหนึ่งคืนนะบริเวณนี้ ได้มี
กำลังปรับปรุงกำลังทำหลายหลายอย่างเพื่อเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อนาคตข้างหน้าก็จะ ให้คนที่นับถือศาสนาพุทธมาสวดมนต์ไหว้พระกินนอนสวดมนต์
ครับ ครับ
พักฟรีอะไรฟรีหมด
ครับ
ก็ทำเดินเหมือนหลวงตาม้าหลวงปู่ดูอะครับ
ตอนนี้จะเป็นสายรถตามมาหลวงปู่นะที่
อันนี้ก็คือศาล
ครับ
พ่อปู่เพราะว่าท่านเป็นเจ้าเมืองที่นี่
ครับ
ที่ศาลพ่อปู่ขุนคำก็ขออนุญาตปู่ด้วยเนอะ
ครับ
พอดีมีเพื่อนมาถ่ายทำ
ทางช่อง Channel ชีวิตจริงวันนี้ก็นะได้รับโอกาสจากพี่ตีแล้วก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเมื่อวานก็ขอปู่ไปเรียบร้อยแล้วพ่อปู่ขุนคำยังไงนะถ้าใคร
channel ชื่อยุทธเนาะ
อยากมาเที่ยวมาปฏิบัติธรรมก็ อนุโมทนาบุญไปอย่างทุกท่านและ
ใช่
เป็นที่สถานเที่ยวแห่งใหม่ของ
นี่ขอเล่า
หมู่บ้านผาแดงนะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยบริเวณนี้รับรองได้ว่านะ เจอเหตุการณ์หลายอย่างคนที่มาอะไรนะผู้พันตีเหตุการณ์อะไรนะ
โอ้เยอะเยอะมาก
อาจจะโดน
คนที่มานอนคนที่จิตไม่ดีคิดไม่ดีก็จะโดนต่างๆนานาอยู่ไม่ได้
ครับ โดนหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นงู
คนที่มามีความเคารพมีความศรัทธา
ครับ
ก็จะมีสิ่งดีๆกลับไป
ครับ
สังเกตตรงศาลปู่
ครับ
ศาลปู่ออกแบบเองแต่ละอย่างละอย่างเนี่ย
ครับ บริเวณนี้คือศาลพ่อปู่ขุนคำนะครับ
ทำ ต้องสังเกต
ครับ
เห็นไหมรั้วก็จะเป็นมีดดาบ
โอ้เป็นมีดโอ้นี่คือมีความหมายนะครับผม
ข้างบนก็มีดดาบทุกอย่างมีความหมาย
อ๋อทุกอย่างมีความหมายอ๋อคือมีด
อันนี้คือไม่มีแบบไม่มีแบรนด์
ครับ
ปู่เปิ้ลมา
เอามาหาเอง
ให้เห็นแบบนี้ให้ทำแบบนี้แบบนี้
ครับ ตามนิมิตครับผม
ตามนิมิต
อ๋อตามนิมิตนี่คือ
ไม่ใช่ว่าทำได้แม้แต่คนสร้าง
ครับ
มีชื่อเสียงนะเขาก็ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน
ครับครับเพราะว่าก็จุดไปตามเหตุและปัจจัยนะอย่างนั้นคนที่ศรัทธาคนที่เชื่อต้องเข้าใจเหตุและผลนะเพราะว่า
ใช่
พี่ตีเนี่ยก็คนสายปฏิบัติได้เจอเหตุการณ์หลายอย่างนะทางนี้ด้านหลังเป็นไงครับ พี่ตีเดี๋ยวผมไปชมบรรยากาศด้านหลัง
ด้านหลังก็จะเป็นสวนอนาคตข้างหน้าแถวนี้ก็จะทำปรับปรุงให้มัน
ครับ
ดูดี
นี่ครับคือความสวยงาม
ทำให้ดูดี
โอ้เหมือนชะแง่นเลยนะถ้าผมมองมาก็เหมือนเขาชิดกูนะที่เป็นชะแง่นขึ้นอย่างนี้
ครับ ที่นี่เป็นอะไรที่แปลก
ครับผู้วัน
เนี่ยเวลาเอามือลูดเนี่ยมันจะเป็นทองคำติดในมือเลยมันเป็นหินที่แบบ
อ๋อเป็นอาทางแพทย์ ทางวิทยาศาสตร์นะ
แล้วก็มีที่นี่ที่เดียวแล้วก็ที่ อรุโนไทยมันเชื่อมโยงกันเขาเรียกว่า
ครับ อ๋อเชื่อม ทำอะไรนะ
วัด
ธรรมกร
มังกรทอง
อ๋อใช่ใช่ใช่ผมเคยไปอยู่ครับ
มันจะเชื่อมโยงกับสถานที่ตรงนี้
โอ้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ใช่ใช่ธรรมกรที่ผมเคยไปตรงพระพุทธบาท
ครับ เนี่ยเวลาลูดแล้ว ที่อื่นก็ไม่มี
ใช่ที่อื่นไม่มีจะเป็นหินสีแดงขึ้นถ้ารูปมันจะขึ้นแดง
ลูดแล้วมันจะขึ้นมาเป็นแบบทองอ่ะสีทองขึ้นมาอย่างนี้
อ๋อจะขึ้นแดงอ๋อนี่นะมันอ๋อ นะ
ที่อื่นก็ไม่ใช่ว่ามี
อ๋อครับด้านตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหลังใช่ไหม
ก็เชื่อมโยงกัน ครับอนาคตก็ค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆ
ครับ บริเวณนี้ตรงไหนครับบริเวณนี้เป็นด้านหลังใช่ไหม
อันนี้เป็นด้านหลัง
อ๋อเดี๋ยวเชิญ
อันนี้เป็นพระเจ้าทันใจ สร้างเมื่อสองปีที่แล้วก็มีเจ้าศรัทธา
ครับ
มาจากเชียงใหม่ก็คือคุณเขมกับอาจารย์นบ
ครับ ครับ
เขาเป็นประธานมาสร้าง
โอ้ก็อนุโมทนาบุญครับผมอาจารย์นพเนาะตอนนี้ก็คือ
ครับ
สถานที่ปัจจุบันพี่ตีที่จะใครจะมาเที่ยวนะมาสัมผัสมากางเต็นท์นะทางพี่ตีบอกว่าบริการเต็มที่นะเรื่องห้องน้ำก็ดีเรื่องน้ำก็ดีเรื่องไฟก็ดีสะดวกนะผู้พันตี
สะดวกสบาย
นะทางช่องชีวิงก็ขอขอบคุณพี่ตีนะที่ให้โอกาส ได้มาปิ้งย่างได้มานอนได้มาปฏิบัติธรรมฝากใครที่อยากมาเที่ยวหมู่บ้านผาแดงเนาะใช่ไหมหมู่บ้านผาแดง
บ้านผาแดง
หมู่บ้านผาแดงเป็นที่สถานปฏิบัติธรรมด้วย
ใช่
มาปฏิบัติธรรมมาเที่ยวมาสัมผัสบรรยากาศนะยังไงก็ฝากช่อง Channel ฝากช่อง Channel ชีวิตจริงกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ฝากด้วยนะครับ